ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auto Craze Thailand และก่อนที่เราจะเริ่มต้นอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดการรีวิวและอัปเดตล่าสุดจากโลกแห่งเทคโนโลยีทางทหารและยานยนต์ที่น่าตื่นเต้น วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมการจัดแสดงที่น่าประทับใจอย่างยิ่ง กับการนำเสนอระบบขีปนาวุธ HQ-9 ที่ถูกจัดขึ้นในโชว์รูมอย่างเป็นทางการในประเทศไทย โดยมีนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายพลและนายทหารระดับสูงเข้าร่วมยืนเคียงข้างเพื่อโชว์ขีปนาวุธอันล้ำสมัยนี้ในบรรยากาศทางทหารที่จริงจังและทรงเกียรติ HQ-9 เป็นระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศพิสัยไกลที่ถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันภัยคุกคามทางอากาศทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่ ขีปนาวุธร่อนหรือแม้กระทั่งขีปนาวุธพิสัยใกล้และพิสัยกลางที่ยิงเข้ามา ระบบนี้ถือเป็นเกราะป้องกันชั้นยอดที่สามารถปกป้องได้ทั้งพื้นที่กว้างและจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ซึ่งการนำมาโชว์ในประเทศไทยครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือทางยุทธศาสตร์และความก้าวหน้าด้านการป้องกันประเทศที่มีนัยสำคัญ ในด้านคุณสมบัติขีปนาวุธ HQ-9 มีพิสัยการยิงไกลสูงสุดประมาณ 200 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับรุ่นที่ใช้งานและสามารถสกัดกั้นเป้าหมายได้ในระดับความสูงประมาณ 30 กิโลเมตร ทำให้สามารถรับมือทั้งภัยคุกคามที่บินต่ำและสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบนำวิถีของ HQ-9 ใช้การทำงานแบบผสมผสานทั้งเรดาร์และอินฟราเรด ทำให้การตรวจจับและการโจมตีเป้าหมายแม่นยำและยากต่อการหลบหลีกของข้าศึก องค์ประกอบหลักของระบบ HQ-9 ประกอบด้วยรถยิงจรวดที่สามารถบรรทุกขีปนาวุธพร้อมยิงได้ 4 ลูกในท่อยิงแนวตั้ง แต่ละคันติดตั้งบนรถบรรทุกสมรรถนะสูงที่มีความคล่องตัว สามารถเคลื่อนย้ายและปรับตำแหน่งได้อย่างรวดเร็ว เพื่อให้ครอบคลุมการป้องกันได้ทุกภูมิประเทศ จุดเด่นอีกประการคือเรดาร์ตรวจจับเป้าหมายแบบ phased array ที่สามารถตรวจสอบได้รอบทิศทาง 360 องศา สามารถติดตามเป้าหมายได้มากกว่า 100 เป้าหมายพร้อมกัน และเลือกโจมตีได้หลายเป้าหมายในเวลาเดียวกัน ด้วยขีดความสามารถดังกล่าว HQ-9 จึงถือเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศที่แข่งขันได้กับมหาอำนาจทางทหารระดับโลก ขีปนาวุธขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์เชื้อเพลิงแข็งที่ให้ความเร็วสูง ช่วยให้สามารถสกัดกั้นเป้าหมายได้ก่อนที่จะเข้าถึงพื้นที่วิกฤต ส่วนหัวรบได้รับการออกแบบให้มีประสิทธิภาพสูงสุด พร้อมระบบจุดระเบิดใกล้เป้าหมาย ทำให้มั่นใจได้ว่าเป้าหมายจะถูกทำลายอย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่ทำให้การจัดแสดงครั้งนี้พิเศษยิ่งขึ้น คือการที่นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยยืนเคียงข้างนายพลและนายทหารระดับสูงในโชว์รูม บ่งบอกถึงความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์และการเมืองระหว่างประเทศ ไม่ใช่เพียงแค่การโชว์เทคโนโลยี แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณถึงความตั้งใจของประเทศในการยกระดับความมั่นคง การมีธงชาติไทยประดับอยู่พร้อมบรรยากาศอย่างเป็นพิธีการ ยิ่งทำให้การนำเสนอครั้งนี้ดูยิ่งใหญ่และน่าเชื่อถือ สำหรับ Auto Craze Thailand เราไม่ได้เพียงแค่รีวิวตัวเลขหรือคุณสมบัติทางเทคนิค แต่เรายังมองในมิติของยุทธศาสตร์ ความร่วมมือระหว่างประเทศและผลกระทบเชิงความมั่นคงที่ระบบเช่น HQ-9 นำมาให้กับภูมิภาคนี้ ซึ่งถือเป็นการแสดงถึงการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีและการทหารที่มีความหมายยิ่งใหญ่ ทั้งหมดนี้คือรายละเอียดของ HQ-9 Missile ที่จัดแสดงในประเทศไทยอย่างสง่างาม พร้อมด้วยนายกรัฐมนตรีและกองทัพที่ร่วมกันยืนแสดงความภาคภูมิใจ หากคุณชอบการรีวิวเชิงลึกแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม Auto Craze Thailand ของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป